บุ๋มบิ๋มโพสต์ ห้า คำสั้นๆ ถึงศุภณัฏฐ์เหมือนตาดาวรุ่งบุรีรัมย์สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ในช่องเรื่องของผม by ช่างยอดนะครับ บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย โพสต์คลิปถึงศุภณัฏฐ์เหมือนตาดาวรุ่งบุรีรัมย์นะครับ นักฟุตบอลนะครับยูไนเต็ด พร้อมกับคำสั้นๆ ห้า คำ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารัก หลังจากที่บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ต้นสังกัดสโมสรซาริเย่เบเลเดียสปอร์ในลีกตุรกีนะครับ ก็ได้โพสต์คลิปถึงแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตา กองหน้าทีมชาติไทยของปราสาทสายฟ้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ซัดไปถึง แปด ประตูในศึกไทยลีก หนึ่ง ฤดูกาลนี้นะครับ พร้อมประโยคเด็ดๆ บุรีรัมย์ทั้งใจนะครับ อันนี้ก็เป็น ห้า คำสั้นๆ ซึ่งทั้งนี้ในคลิปดังกล่าวชัชชุอรได้กล่าวว่าสวัสดีค่ะน้องแบงค์ พี่บุ๋มบิ๋มนะคะ บุรีรัมย์ทั้งใจ พร้อมกับนิ้วจิ้มที่หัวใจสองครั้ง และทำท่ายิงปืนแบบสุดน่ารัก ทำเอาเพื่อนๆที่อยู่รอบข้างถึงกับส่งเสียงฮือฮากันยกใหญ่เลยทีเดียว งานนี้ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะมีเขินบ้างหรือเปล่า เพราะถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่มีรุ่นพี่นักกีฬาทีมชาติ ตามเชียร์และส่งกำลังใจให้เจ้าตัวและต้นสังกัดขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโมเมนต์น่ารักของนักกีฬาด้วยกันนะครับ ที่อยู่ไกลถึงตุรกีแต่ว่าอุตส่าห์ส่งกำลังใจให้น้องๆนะครับ ที่ซึ่ง บ้านเกิดของบุ๋มบิ๋มก็อยู่บุรีรัมย์อยู่แล้ว ก็ถือว่า ห้า คำแต่ว่ามีความหมายนะครับ บุรีรัมย์ทั้งใจนะครับ เออ เอาซี่นะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มี ข่าวอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ